เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่บริเวณสร้างเมรุ เผาศพ ปู่ฤาษีสังวาลภูริจิตโต หรือว่าพระครูเชยเฉดคณานุรักษ์นะ วันนี้เราทำงานหนักมากเลย ตัดวายเมดแล้วโม่หมุนแล้ว ไล่จากฝั่งนี้เลยนะ ทิศจร ออส ครูบาวิน แล้วก็ วินัย หรือว่าผาหนึ่งศูนย์ แล้วก็เด็กที่มาช่วยงาน แม่ชีจิรปุญญา เจื้องสุนันทาวงศาเทียม แล้วก็ ชนิการหวังชินกลาง สิริมาจันทเขต ครูบาเหี่ยวตักปูนแล้วครูบาโตหน้าโม่ สมณเณรมาอาจารย์ประดิษฐ์ และพระมาจาก บ้านของปู่ฤาษีนะ ช่วยกันอยู่บริเวณนี้นะ แม่ชีนรินทาขับรถไปเอา ไปเอาปูนมาเอาไวเมดมา เราถึงทำงานได้นะ พี่ต้อยธงชัยหลานป๊อก หลานป๊อกแม่ของเจ้าลูล่านะ ก็ยังมีหลานดวงดีดวงเด่นด้วยพ่อประเสริฐโก้กระโทก อันนี้ตามภาพเลย แม่ชีคันติกา อุปโตหน้าโม่ เสียงโม่หมุน งานก็เดินเลย ปูเราอยู่บนรถ เตรียมพร้อมมาแล้วประมาณ สามสิบลูกนะ เด็กๆก็วิ่งเล่นกันสนุกสนาน ตามเรื่องของเด็กๆ หลานน้อยก็วิ่งไล่แต่กันกลัวจะล้มอยู่เนี่ย อุปป๊อปก็ต่อน้ำวันนี้ นี่คืองานที่เราทำ โยมเหลียวก็ขับรถขนหิน นะ แล้วก็ เชียงบุตรคำโชติ ก็ มาช่วยงานกันเต็มที่เลย เชียงบุตรคำโชติ ทางรถแมคโครเล็ก โยมเหลียวก็ขับรถดำหลวย ครบหน้างานเลย เป็นงานที่ทำการทำงานกันในวันนี้ แล้วก็เย็นนี้ก็มีอภิธรรมด้วยนะ วันนี้เราเทปูน เรียกว่าตัวที่ตั้ง ตั้งจิตกาธานนะพอเทเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็มีการก่อจิตกาธาน ตัวจิตกาธานรวมของที่จะก่อ อ่าก็ สั่งไปทางท่านหนึ่ง ท่านหนึ่งอยู่โน่นกุมภาวาปีวัดดอยเต่า ท่านก็ขนของมา อะไรมาค่ารถค่าของค่าเหล็กค่าอิฐ ก็ราว สามหมื่น บาทตัวจิตกาธานนะ ไม่เกี่ยวกับ ปูนที่เราเทอยู่นี้นะ เราก็ค่อยๆทำไปนะบริเวณนี้ก็กว้างอยู่ ที่เราจะเทปูนนี่ก็กว้างอยู่นี่ มีตานีเฮาประมงเข้ามาช่วยอีกคนนึง จัดไปให้หนักเลย สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยกัน ที่จอนก็เชื่อมดักเชื่อมล็อกเลยกลัวกลัวว่ามันจะพังลงมา อันนี้คือการเทปูน เทให้เต็มมาเลยเทเต็มร่องเทเต็มร่องก่อน หาเหล็กมากระแทกด้วย สั่งงานไปด้วยพูดไปด้วยขออภัยด้วย นี่คือหน้างานที่เราทำงานกัน ในวันนี้ เอาไขว้ไปอีกอะมันไม่แข็งแรงตัดอีกสองชิ้นไขว้ไปเนี่ย นี่คือหน้างานที่ทำงาน ก็ร่วมบุญกุศลสร้างเมรุเผาศพ หลวงปู่ฤาษีได้เลย ตามบัญชีที่ได้โพสต์แล้วนะชื่อพระธีรนาถธงชัย ออกหน้าออกตาทำให้ท่านเองเลย อาตมาก็จะกะจะทำให้ท่านดีๆเลยล่ะนะ แล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้ท่านดีๆด้วย รู้จักกันอยู่ด้วยกันและก็อยู่สาขาที่สองของวัดป่าภูผาสูง คือวัดภูผาประดู่อคชิโร ท่านเมตตาอาตมานั่นแหละท่านจึงมาอยู่ด้วยนะ ไม่ใช่อาตมาไปดิบไปดีอะไรหรอกท่านเมตตาท่านก็มาอยู่ด้วย แล้วก็อยู่เป็นอิสระของท่านที่ป่าประดู่นั่นแหละ คราวนี้ท่านล่วงแล้ว แล้วท่านก็บอกก่อนเลยว่าภายในเจ็ดวันจะต้องตาย เก่งมากนะ หมอบอกว่าไม่ตาย <laughs> แต่ท่านบอกว่าท่านจะอยู่แค่เจ็ดวันนะ อันนี้ก็ตามภาพเลย อันนี้ก็เป็นการร่วมด้วยช่วยกัน อยู่ในนี้ไม่มีค่าแรงค่าจ้างฟรี ที่เป็นช่างอยู่นี่ก็ถวายแรงเทปูนถวายแรงพระเณรช่วยกัน ทุกคนมาถวายแรงกัน แต่สิ่งของต้องซื้อนะ สิ่งของก็ต้องซื้อ เหล็กใบเมฆก็ต้องซื้อหินทรายก็ต้องซื้อปูนก็ต้องซื้อ อิฐจะมาก่อก็ต้องซื้อเหล็ก รับถาดรับรางที่จะเป็นที่เผาเตาเผาก็ต้องซื้อ แต่ตอนนี้ณขณะนี้แรงแรงเหล่านี้ที่มองเห็นคือ ทุกคนมาทำบุญทำทาน ทุกคนมาช่วยกัน เพื่อจะทำงานนี้ให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ก็บอกแล้วว่าจะร่วมบุญจะเอาบุญก็มาเลย จะร่วมบุญร่วมกุศลก็มาเลยนะ เอาอิฐเอาอิฐไปลองด้วยเอาอิฐไปลองอย่าให้มันติดดินเอาอิฐเข้าไปลองนี่ อิฐตรงนั้นปูนนะเศษปูนเศษปูนอยากได้เศษหินมากกว่านะไม่มีเหรอ ถ้าเศษหินจะแข็งแรงกว่าเศษปูนนะ ถ้าได้เศษหินจะดีกว่า <laughs> สั่งงานไปด้วยไลฟ์ไปด้วย นี่คืองานที่เราทำงานในตอนนี้ เล็งเอาไว้ว่าวันนี้ต้องสำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ อันนี้ก็ต่างคนก็ต่างช่วยอ๋อมียนต์มาด้วยยนต์ยบสันเทีย ยนต์ก็มามาด้วยนะยนต์มาด้วยนะ ก็เป็นคนวัดคนวาทั้งนั้นเลย ที่เห็นอยู่ในเฟรมนี้ ทำงานนอกเฟรมก็มี ทางโน้นก็มีแม่ชวนเพลิน หรือไม่อยู่ในเฟรมในวัดทำงานให้ก็มี อันนี้เป็นหน้างานที่เราทำงานกัน สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน หลวงปู่ฤาษีเห็นก็ดีใจแน่ๆว่า มีพระมีเณรมีญาติมีโยมมาทำให้ท่าน แล้วก็ตั้งใจทำให้ท่านจริงๆด้วย มีน้ำจิตน้ำใจ ต่อท่านดูกูบโต หน้าโม่เลยนะ ฝุ่นคลุ้งไปหมดเลยฝุ่นปูนนะ นี่ตามภาพเลย ร่วมพละอานิสงส์สร้างเมรุเผาศพ พระครูชัยเขตคณานุรักษ์ได้เลย เป็นไงลูก ว่าไงหืม มีอะไรอืม หลานน้อย หลานน้อยลูล่าลูกครึ่งอังกฤษนะ มาช่วยงานหลวงตา มาช่วยงานหลวงตาใช่ไหมวันเนี้ย นั่น หลานน้อยนะมีอะไรให้หลวงตาถวาย มีอะไรถวายหลวงตา อ๋อมีเงินมาถวายบาทหนึ่ง มีเงินมาถวายบาทหนึ่งมาร่วมสร้างเมรุเหรอ จะมาร่วมสร้างเมรุเหรออืม อ่านี่คือหน้างานที่เราทำงานในวันนี้ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนใครทราบข่าวแล้วก็บอกต่อกันไปยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เผาศพท่าน เวลาประมาณบ่ายสี่โมง ก็ เรียนเชิญทุกท่านที่รู้จักกับปู่ฤาษี พระครูชัยเฉดคณานุรักษ์หรือว่าปู่ฤาษีสังวาลภูริจิตโต ก็มาที่วัดป่าภูผาสูงแห่งนี้ มาเผาศพสรีระสังขารของท่าน ท่านก็เป็นพระ อยู่ในพระเหลืองมาถึง อ่าเป็นพระเนี่ยสี่สิบเก้าปีเป็นเณรด้วยนะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ก็ประมาณห้าสิบกว่าปีเฉพาะอยู่ในพระเหลืองนะรวมรวมเณรด้วยสี่ปี แล้วก็เป็นพระ อีกสี่สิบเก้าพรรษา ก็ถือว่าอยู่ในผ้าเหลืองมานานนะ นี่คือหน้างานที่ให้เห็นงานกัน มาเล่าความทั้งหลายให้ท่านทั้งหลายได้ฟังวันนี้คุณเก่ง สิริเดชพุทธเตชะเป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมถวาย ท่านพระครูชัยเขตคณานุรักษ์หลวงปู่ฤาษีในวันนี้ และญาติโยมทุกท่านก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพ มาไม่ได้ก็โอนจตุปัจจัยมาเป็นเจ้าภาพอภิธรรมได้ทั้งนั้น มาไม่ได้ก็ไปเป็นเจ้าภาพร่วมในการสร้างเมรุเผาศพท่านได้ทั้งนั้น มากน้อยก็ร่วมบุญกันเข้ามา วันนี้เราจะเทตรงนี้ให้สำเร็จผลพรุ่งนี้เราจะก่อเตาเรียกว่าจิตกาธาน หรือว่าเชิงตะกอนในวันพรุ่งนี้เลย โอ้รถรถหินมาอีกแล้วนะรถหินมาอีกแล้ว รถหินรถทราย ลุยกันเต็มที่เลยในวันนี้นะ เชียงบุตรคำโชติมาก็เลยทำงานได้กว้างเลยนะ อนุโมทนาสาธุ แล้วก็อนุโมทนากับทุกๆท่านแล้วก็ทุกๆคนที่ถวายแรงถวายงาน นี่คือผู้ถวายแรงในวันนี้ นี่คือผู้ร่วมบุญร่วมกุศล นอกจาก อ่า นอกจากทีมสามัคคีอุดรอาจารย์ ท่านพระอาจารย์ ที่อุดรดอยเต่านะ และทุกๆคนก็ยังช่วยงานอยู่ที่นี่ อันนี้คือบุญบารมีของท่านด้วย ที่ทำให้เราทั้งหลายต้องมาช่วยกัน แม้จะไม่ใหญ่ไม่โต แต่ว่าพวกเราทุกคนก็มีน้ำจิตน้ำใจที่จะรวมพลัง ทำเมรุเผาศพท่านให้ดีๆตามกำลังความสามารถของพวกเราทุกๆคน แม้แต่เด็กเล็กๆก็มาช่วยกันมากน้อย นี่คือ สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล น้อมถวาย อุทิศส่วนบุญกุศลให้กับ หลวงปู่ฤาษีสังวาลภูริจิตโต ในวันนี้นะเจ็ดวันนี้วันนี้วันที่เจ็ด กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้า เราจะเตรียมงานไปเผาทำให้ดีที่สุดไปถึงวันเผายี่สิบห้ากุมภาพันธ์ เก็บกระดูกยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะเผาวันศุกร์นะยี่สิบห้ากุมภาพันธ์วันศุกร์ สาธุอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คือเรื่องราว ในวันนี้นำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ทราบกัน ว่าในความไม่ดีคือความตายก็มีความดี อยู่ในความตายนั้นเหมือนกัน ความเสื่อมไม่ดีแต่พิจารณาความเสื่อมก็ได้ไปนิพพานเหมือนกัน ในความไม่ดีหรือในความที่ไม่อยากได้อยากถึงคือความเป็นความตายก็มีความดีอยู่ในนั้นเหมือนกัน ขอให้เราน้อมจิตน้อมใจ สรรสร้างคุณงามความดีเถอะจะเป็นประโยชน์แก่เรามากน้อยเช่นเดียวกัน นี่คือเรื่องราว ในวันนี้ณเวลานี้ขอเจริญพร